เอ่อ airdog X ห้า นะครับ หลังจากใช้มาประมาณ สาม เดือน นะครับ เรามาดูซิว่าข้างในมันสกปรกขนาดไหนนะครับ อันนี้ฮะ ตัวนี้ผมเอาไปใช้ที่ร้านขายยานะครับ อืม นี่ที่ดูความเอาฮะ ดำปีเลย เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ ตัว airdog X ห้า เนี่ย มัน มันไม่ได้เป็นเครื่องกรองที่ใช้ฟิลเตอร์เหมือนเครื่องกรองทั่วไปนะครับ มันเป็นม่านไฟฟ้าสร้างประจุบวก แล้วก็มี tray สำหรับเก็บฝุ่นนะครับ ที่เป็นประจุลบ เนาะ อ่า ชั้นแรกเนี่ยจะเป็น กรองหยาบ นะ อันนี้ก็สกปรกพอสมควรนะครับ ตัว ชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นม่านไฟฟ้าตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นตัว เอ่อ generating electric electrode นะครับ ที่เป็น เอ่อ ตัวสร้างประจุบวก เข้าไปที่ฝุ่นเนาะ ชั้นที่สามตัวนี้จะเป็นเทรเก็บฝุ่น ซึ่งเป็นเทรประจุลบนะครับ อ่า โอเค ดูนะครับว่าสกปรกขนาดไหน ผมไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นชัดไหม แต่ว่าผมพยายามให้คุณดูหลายๆมุมนะครับ เห็นไหมฮะ ผมจะเอามือเนี่ย ปาดฝุ่นดูนะครับ คือหนาเตอะเลย นี่นะฮะ ก็คือเป็นก้อนแบบนี้เลย วิธีทำความสะอาดก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ อืม ชั้นสุดท้ายจะเป็น คาร์บอนนะครับ นี่ เดี๋ยวต้องเอาล้างให้หมด ผมจะใช้น้ำยา แอล โอ ซี ของ Amway นั่นแหละครับ โอเค นี่เราล้าง เอาตัวกรองหยาบนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำออกให้หมด ในตัวสิ่งสกปรกที่มันติดอยู่ในชั้นกรองชั้นแรกนะฮะ แช่ไว้ อ่า โอเค คราวนี้เรามา ถอดตัวเพลทนี้นะครับ วิธีถอดมันจะมีล็อกสองด้านนะ ผลักออกอย่างนี้ แล้วดึงเพลทขึ้นมา อืมมันจะแยกออกมาเป็นสองชิ้น ทั้งหมดสามชิ้นนะฮะมันจะเห็นว่า เนี่ยครับ ฝุ่นที่ ติดอยู่ที่เทรเก็บฝุ่นนะครับ โหดมากสามเดือนเอง ก็จับมัน แช่ลงไปเลยนะครับ เราใช้น้ำยาขจัดคราบทั่วๆไปนะครับฉีด พ่นเข้าไปที่ ตัวพลาสติก plate นะครับตัวที่เป็น tray หลักของมัน ให้เลย ฉีดทั้งสองด้าน แล้วก็ เราใช้แปรง ทำความสะอาด มันเป็นแปรงที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับในชุด ทำความสะอาดได้เลย ฝุ่นน่ะส่วนใหญ่จะไม่ได้ติดอยู่ตรงนี้นะครับมันจะติดอยู่ที่เพลทอลูมิเนียมที่เป็นประจุลบตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเอาไปผึ่งแห้งแล้วก็เดี๋ยวผมจะเป่าลมนะครับ โอเคตอนนี้เราจะมาในขั้นตอน ล้างกรองหยาบ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับกรองหยาบเรา แค่ ฉีดล้างทำความสะอาดก็พอ โอเคเรามาล้างไอ้เจ้า plate collecting plate มันจะเห็นว่าโอ้โห ดำเมี่ยมเลยนะครับ ดูดิครับ วิธีการล้างนะ ก็นี่นะฮะขัด เอาฟองน้ำที่ไม่ได้คมมาก ทำการ ล้าง ถูทั้งสองด้าน ของเพลทนะครับ พอขัดเสร็จแล้วก็ใช้น้ำล้างนะครับ มันก็จะหลงเหลือคราบ อยู่นิดๆหน่อยๆเนาะ อันนั้นไม่ซีเรียสนะครับ มันเป็นเหมือนกับเป็น คราบพลักที่ เอ่อ มันฝังตัวอยู่ที่ตัวเพลทอลูมิเนียม ไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะครับ อันที่หนึ่งเรียบร้อย อันนี้อันที่สองต่อไปครับ การแช่น้ำยา แอล โอ ซี ไปสักพักหนึ่ง สักห้านาทีสิบนาทีก็จะทำให้คราบสกปรกนี้มันออกง่ายมากขึ้น เดี๋ยวมาเป่ากันนะครับ ผมลืมไปว่ามีเหลืออีกชิ้นหนึ่ง นี่ มาสู่ขั้นตอนการเป่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ ทำความสะอาดเครื่องภายนอกโดยทั่วๆไป มันจะเป็นคราบเขม่าเต็มไปหมดเลยครับ พอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะฮะ เราต้องทำความสะอาดช่องนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นช่องเซ็นเซอร์เนาะ แต่ตะกี้ผมใช้ลม เป่าไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ คงไม่ต้องเอาอะไรแหย่เข้าไปทำความสะอาดแล้ว เพราะใช้ลมเป่าแล้ว การวัดค่ามันก็จะได้ถูกต้องด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะเอาไว้วัดค่าพวก เอ คิว ไอ คุณภาพอากาศนั่นแหละครับ จริงๆมันยังเหลือขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือเอา คาร์บอนออกมาเช็ดมาล้าง แต่เพิ่นว่าผม ผมล้างบ่อยนะครับ แล้วก็เมื่อรอบก่อนก็เอาคาร์บอนออกมา ตากแดดไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่ายังไม่จำเป็นนะครับ ล้างแค่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกลับแล้วกันนะครับ ก็ต้องใส่ตัวเพลทนี้กลับเข้าไป ก็ จับมันนอนลงเลยครับ โอเค จริงๆหลังจากล้างเสร็จแล้วเนี่ยเขาให้อุปกรณ์เนี่ยนะฮะผึ่งให้มันแห้งสักระยะหนึ่งเนาะประมาณอาจจะสัก สามสี่ ชั่วโมงให้มันแห้งสนิทแต่เพิ่นว่าผมมีปั๊มลม ผมก็เลย เอ่อสามารถที่จะลัดขั้นตอนไม่ต้องรอนานนะครับ ประกอบได้เลย อันนี้จะเป็นขั้นตอนการใส่ตัว collecting plate นะครับ มันจะมีทั้งหมดสามชิ้นอย่างนี้เนาะ วิธีการใส่นะฮะใส่ชิ้นนี้เข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยชิ้นนี้นะครับ ประกบมันลงไปแล้วก็ล็อก อ่า เป็นอันเรียบร้อยครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวเก็บฝุ่นนะครับ โอ้ ตัวนี้จะเป็นตัว generating electrode นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสร้างประจุบวกนะครับยิงเข้าไปที่ฝุ่น วิธีการทำความสะอาดเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้น้ำนะครับ พอจะใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดเนี่ยเช็ด ที่เป็นขอบขอบพอได้เนาะ โอเคนะครับ วิธี ทำความสะอาดเจ้าเนี่ยเขาจะแถมเนี่ยฮะ มันรูปร่างมันคล้ายๆกับสกอตไบรท์ครับ เขาให้เรา เอาแปรงถูบนลวดนะฮะลวดไฟฟ้าเบาๆนะครับ ไปทางเดียวอย่างนี้ นะฮะ จนจนทั่วเลย แล้วก็ทำอีกฝั่งนึงนะครับ เช่นเดียวกันครับ จนครบทุกเส้นขดลวดไฟฟ้านะครับ เท่านี้เองครับเป็นเรียบร้อยครับ ประกอบกับ แล้วก็ตามด้วยตัว collecting plate ตัว ประจุลบนะฮะที่ประกอบเสร็จแล้วสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แห้งแล้วด้วย เป็นอันเรียบร้อยครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ